สวัสดีครับ one minute easy trick วันนี้แนะนำวิธีการรองรับเมาส์บน iPad โอ เอส สิบสามจุดสี่ ว่ามีอะไรที่น่าสนใจบ้าง เชิญติดตามครับ หลังจากที่ iPad โอ เอส ได้อัปเดตเป็นเวอร์ชัน สิบสามจุดสี่ เนี่ยทำให้เราสามารถที่จะใช้งานในส่วนของตัวเมาส์ได้เต็มรูปแบบมากยิ่งขึ้นนะครับ วิธีการตั้งค่าก็ง่ายแสนง่ายครับ เราดูที่เมนูการตั้งค่า หลังจากนั้นก็เลื่อนที่เมนู Bluetooth นะครับ เสร็จแล้วเนี่ยเราจะสามารถที่จะเจอเมาส์แล้วก็เชื่อมต่อจากตรงนี้ได้เลยนะครับ อันนี้เป็นวิธีที่ง่ายมาก หลังจากนั้นนะครับวิธีการใช้งานก็จะเหมือนคอมคอมพิวเตอร์นะครับ เวลาที่เราใช้งานก็จะมีการคลิกขวานะครับ และที่สำคัญคือ รับรู้นะครับว่าเราต้องการที่จะทำอะไรนะครับ การเลื่อนขึ้นเลื่อนลงก็ง่ายนะครับ หรือจะเป็นในเรื่องของการรับรู้ว่า cursor แต่ละตัวเนี่ยทำงานยังไงนะครับ มันสามารถที่จะปรับเปลี่ยนไปได้ตามที่ ต้องการได้เลยนะครับ เพียงเท่านี้นะครับเราก็สามารถที่จะใช้งานในส่วนของเมาส์ได้เต็มรูปแบบนะครับ แล้วก็ก่อนจากกันวันนี้นะครับก็ขอฝากช่องทางนะครับในส่วนของการซื้อของออนไลน์นะครับช็อปได้ทุกที่ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับสั่งซื้อสินค้าจาก iStudio ได้แล้วนะครับผ่านช่องทางด้านล่างนี้เลยนะครับ จะเป็นคลิปอะไรต่อไปนั้นจะมีลูกเล่นอะไรดีๆมาแนะนำนะครับ ก็ขอฝากติดตามไว้ด้วยสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ